เอ yo what's up ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ KA React ครับผมรายการที่จะมา Reaction Rapper หน้าใหม่ๆนะครับ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นจากผมเองครับ KA ครับ เรามาลุยกันต่อนะครับผม EP นี้ EP ที่ 22 นะครับผม มาดูที่อีเมลต่อไปกันดีกว่าครับผม จากเทพ PB เหรอ เทพ PB PB <laughs> แบบนึกถึงเกมแบบวัยเด็กผมเลย ยิงเลือดสาดจอสีเขียว <laughs> พี่ฟังแล้วรู้สึกยังไงออกความคิดเห็นได้เต็มที่เลยครับ ดีไม่ดีเหรอดีไม่ดียังไงพี่ติมาได้เลยครับ พร้อมผมรับคำแนะนำจากพี่ผมไม่ได้ต้องการหวังดี หรือหวังกำไรจากเพลงผม แค่อยากทำสิ่งที่ผมชอบให้มันดีกว่าเดิมครับ โอ้โอเคเลยครับ จัดไปนะ น้องเทพ PB AKA อะไรอะชื่อไฟล์ว่ามาลดมาลดมาลด5555 AKA อะไรอะผมจะรู้ได้ไงอะผมใส่ว่าเทพ PB ได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> โอเค โหลดเรียบร้อยครับก่อนจะไปฟังเพลงกันครับผมสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของเรานะครับ สามารถกดสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกับช่องเราได้ที่ตรงนี้เลย เวลาคอมเมนต์ในช่องเราก็จะมีมงกุฎเท่ๆอยู่หลังชื่อด้วยนะ ยิ่งอยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่ มงกุฎก็ยิ่งเท่ขึ้นไปเท่านั้น โคตรคูลเลย และยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายให้กับสมาชิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้อง Discord ที่พวกเราจะได้คุยกัน หรือการได้ฟังเพลงของตัวเองก่อนใครในรายการ KA React ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ช่วยกันเข้ามาสนับสนุน แล้วเจอกันใน KA House ครับ มาครับ มาครับมาหลุด 555 บวก อะไรวะเนี่ย AKA ก็ไม่รู้ผมไม่รู้จะพูดไม่มีข้อมูลอะไรเลย เขาบอกแค่มาว่าติชมได้แบบว่าเต็มที่ไม่ต้องหวังดีอะไรอย่างเงี้ยอยากได้คำแนะนำ feel นั้นไป let's go ครับ
โอ้2028บอ
ขึ้นมาฟลอง จัด
Sam from baby boy ในทุกเวลาตี 4:20มันคือเวลาที่กูได้นั่งไห้เพราะในหัวสมองของกูไม่ได้คิดตั้งมากมายกูเลยหยิบกัญชาขึ้นพี่เพื่อให้ความเครียดของกูมันคลี่คลายเพราะชีวิตที่กูใช้มันไม่ได้สุขสบายเด็กคนนี้โตมาด้วยความโดดเดี่ยวตลอดเวลาที่กูเดินทางมากูโคตรที่จะเหนื่อยล้าแต่เสียงหัวใจของกูบอกมึงอย่าท้อนะกูเลยเรียกที่จะเขียนความรู้สึกของกูออกมาเป็นรำกูยังพยายามทะเยอทะยานสู้มันต่อไปกูยังมีไฟในใจที่ไม่เคยดับกูยังแรปกันต่อไปและเป็นกิจวัตรประจำวันนั่งพ่นควันถ้ามึงข้องใจมึงเป็นควยอะไรอย่าทะลึ่งจะเล่นกับเด็กอีสานมึงหลบไปกูไม่สนใครกูไม่สนใจมึงจะแพร่มควยอะไรสัตว์มึงเชิญหลบไปกูเย็ดแม่ what the fuck bro
โยโย่ปีนี้เด็ก2003พวกกูเด็กอีสานมาจริงเว้ย
โอ้ come on bro มันฟังแม่
พวกกูไม่ค่อยจะสนใจพวกงูปลาปลาพวกไก่ไก่กากากูพร้อมจะมาเชือดขอร้องมึงอย่าเอื้อน เพลงแรปไม่ใช่ลิเกกูเปิด beat ร้องอัดไมค์ปลุกไฟอย่างงงไอสัตว์เห็นกูแรปมึงยืนเออกูเพื่อนเล่นมึงรอพวกกูแถบไม่มีสะดุดมึงอย่าเสลอมาสะกิดเพราะ beat นี้มึงไม่มีสิทธิ์ beat นี้กูชอบของกูไม่ชอบดองมึงอย่าลองเดี๋ยวกูไล่มึงกลับไปท่องก่อนพวกกระจอกอย่ามาหอนเดี๋ยวกูทุบด้วยค้อนปอนพวกกูมาแก๊งมาแรปมาจริงไม่เคย act อย่า bad ไอสัตว์เดี๋ยวหน้ามึงแหกสติมึงไม่ค่อยจะคงที่กู้ไม่สนหรอกกูสนแต่มันนี่
โอ ฮะ 2028 ปีนี้พวกกูแม่งมาจริงเว้ยฮะ เพื่อนกูบอกไปแล้วว่าเด็กอีสานแม่งของจริงเว้ย
เออ
ควายทอชิตกูไม่เวลามาอธิบายออกไปที่แม่งไม่เข้าใจอย่างพวกมึงไอ้สัตว์ถ้าไม่ใช่คนเจมึงก็หลบไปกูไม่สนใจมึงจะพูดเชียอะไรมึงก็พูดไปแพร่มไปหยุดไปเฮียกูจุดไฟยาทุกขวดที่กูใช้กูเก็บไว้ในสตู
ขอโทษขอโทษ
2028 ปีนี้กูมาทำให้มึงดูตอนที่กูและกูรู้สึกว่ากูโคตรจะคูทุกคืนกูยังทำเพลงกับแกงอยู่ในสตูจนลุกเป็นไฟตอนกูจับไมค์กูแรปจากใจกูพีกัญชาเข้าไปกูฟรีสไตล์ผ่านไมค์พวกมึงเป็นควยอะไรพวกมึงกระจอกมึงหูปากไปถ้าแรปกูแรงกูขออภัยควยกูไป
อืม มีสวิตบีท
fuck man มึงคิดว่าเพลงเนี้ยแม่งถ้าเราปล่อยออกไปแล้วมันจะดังปะวะ
ดังดิวะ
ใช่ปะวะไอ้เหี้ย
ยิงและไฟ
เชี่ย
นี่พวกกูมาจริงไงพวกกูเด็ก2003พวกเคียนี่ที่ฟังไปมึงลองคิดตามกูนะไอสัตว์มึงเสือกควยอะไรกับชีวิต
เด็ก 2003
ฟังมองแมนนี่
ไอ้เหี้ย
shit man
ย่อ อ่ะฮะนี่คือบาร์สุดท้ายที่กูจะแรปมึงอย่ารีบร้อนมึงรอกูแป๊บแรปพวกกูมันฟรีสไตล์เหมือนไม่มีอะไรแค่แรปก็สบายใจพวกกูแรปโอสกูเหมือนครูเบ่งพลังมึงจะโมกูกับโลกที่ไม่สมดุลกูว่ามันเพ้อเจ้อไปว่ะกับพวกฟ้าที่จะพูดมีแต่ลำกูว่าพวกแม่งมีแต่กำหัวสมองมีแต่เรื่องหีกับยากูว่าพวกแม่งเลี้ยนไปจะหมัดจะหวยจะคุยอะไรกูเบื่อจะเสวนาพวกทำตัวเหมือนควายไทยพวกมึงจะเอายังไง อ๋อ
อืม จบ จริงดิเอางี้จริงเหรอ เอางี้จริงเหรอ เด็ก2003เนี่ยเอางี้จริงเหรอ ขอไม่แกะแล้วกันเนื้อเพลงเพลงเนี้ยเพราะไม่เล่นฟรีสไตล์มาใส่กันแบบนัวเลย ขออนุญาตไม่แกะเพลงกันแล้วกันนะ เอามาคุยกันเลยดีกว่า ส่งงี้มาให้จริงเหรอเอางี้เหรอ เด็ก2003นี่คือ2003นี่นับอายุก็22ปีก็ไม่เด็กแล้วนะเราไม่เด็กแล้วนะ เราก็โตแล้วนะในระดับหนึ่งอ่ะ ก็โต เอาอะไรมาให้กูฟังเนี่ยกูฟังจนจบเลย ถามว่าจะดังไหมก็ไม่แน่นะจริงๆยุคนี้คนชอบอะไรแบบว่าไม่ค่อยมีเนื้อ ไม่ค่อยมีเนื้อเอาแบบเอาน้ำข้นๆไป โอ้ AKA กูไม่รู้ว่าใครอะเทพ PB แล้วกันเรียกว่าเทพ PB นะเทพ PB น่าจะมีอีกคนหนึ่ง feat ด้วย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าใครแล้วก็ไม่รู้ว่ามารถนี่คืออะไร ก็ โอ้โหไม่รู้จะคอมเมนต์ไงวะ เอาทำวันทำผมนึกถึงโปรเจกต์อะไรนะ เดมบอยเหรอหรืออะไรอ่ะผมจำชื่อไม่ได้อะก่อนช่วง Rap is Now อะช่วงที่แบบว่า พวกนักเก่งเขาจะมาแบบฟรีสไตล์มั่วตัวใส่ไมค์แล้วก็แบบปล่อยไหลไปเรื่อยแล้วก็แบบว่า anonymous อ่ะคือเขาแบบไม่ได้เปิดตัวว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยใน track นั้นก็คือเขาตั้งใจจะฟรีสไตล์ซุยๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มั่วตัวเอาฮาพูดง่ายๆคือเอาฮา ก็เอาฮาได้อยู่เทพ PB เอาฮาได้อยู่ เฟี้ยวแต่ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรวะ <laughs> ถือว่ามาฟังให้แล้วกัน กูรู้สึกว่ากูเนี่ย ใช้ความพยายามในการฟังเหมือนกันนะ <laughs> ขอโทษแต่ขอโทษจริงๆ ถ้าเกิดแบบว่าคุณไม่ได้ตั้งใจมาทำเล่นๆอ่ะขอโทษจากใจเลย แต่ผมฟังจาก rhyme ที่เขาแบบฟรีสไตล์มาเขาตั้งใจทำแบบขำๆแหละไม่ได้แบบจริงจังอะไรมาก แต่จะให้กูเม้นจริงจังอะไรอ่ะ <laughs> ไม่คาดหวังอะไรไม่คาดหวังคำชมเหรอ อะไรเนี่ยเขาบอกว่าพร้อมรับคำแนะนำนะจากผมไม่ได้ต้องการหวังดีหรือหวังกำไรจากเพลง ผมแค่ทำสิ่งที่ชอบให้มันดีกว่าเดิม เชื่อว่าดีกว่าเดิมได้แน่นอนครับ ลุย เพราะว่า เทพ PB มา ไหนไหนเรากล้าทำแล้วคนฟังเขาก็กล้าฟังเหมือนกันชัวร์ ไม่มีอะไรเม้นมากครับอันนี้ ก็คงเท่านี้ครับเทพ PB กับเพื่อนอีกคนนึงนะไม่รู้จักชื่อไม่รู้จัก track ไม่รู้ว่าจักอะไรเลย ขำๆแล้วกัน EP นี้ สำหรับใครที่อยากส่งเพลงมาให้ผมฟังนะครับผม สำหรับใครที่อยากส่งเพลงมาให้ผมฟังไม่ต้องแบบนี้ก็ได้นะใครอยากส่งเพลงมาให้ผมฟังนะส่งมาได้ที่อีเมลด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะแนบไว้ใน description ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยครับผม EP ต่อไปจะเป็นใคร อย่าลืมรอดูนะแล้วเจอกันบุย